บทที่หนึ่ง ภูตหิมะ จะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ ฉันเป็นแค่เด็กผู้หญิงในหมู่บ้านทั่วไป ยกเว้นว่าฉันอาจจะสวยกว่าคนอื่นเล็กน้อย ครอบครัวฉันเป็นคนธรรมดา ชีวิตก็ปกติไม่มีอะไรพิเศษ ถึงฉันจะไม่ค่อยสนใจคนอื่น แต่ก็นั่นแหละ ฉันยังเป็นเด็ก ชีวิตก็ไม่ค่อยราบรื่นนัก มันเป็นช่วงวันเกิดปีที่สิบสี่ของฉัน บ้านของฉันถูกปล้น พ่อแม่ถูกฆ่าตาย ฉันตกใจมาก แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น ฉันถูกนำตัวไปที่ห้องใต้ดิน แต่ตอนนั้นฉันถูกปิดตาก็เลยไม่รู้ว่าถูกนำตัวไปที่ไหน แต่ฉันรู้ว่ามันอยู่ไกลจากบ้านของฉันมากๆ และหลังจากนั้นฉันก็ไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลย พวกเขาทำการทดลองกับร่างกายของฉัน ฉันได้ยินพวกเขาพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการทดลองก่อนหน้านี้หลายล้านครั้ง ฉันจำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้ แต่คุณเชื่อไหม พวกเขาไม่ได้ฉีดยาชาให้ฉันเลย ฉันคิดว่าฉันคงไม่รอดแน่ๆ ฉันยังงงกับตัวเองอยู่เลยว่าฉันรอดมาได้ยังไง และในที่สุดดูเหมือนว่าการทดลองของพวกเขาจะสำเร็จ ด้วยพลังของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ฉันกลายเป็นนาโนแมนเซอร์คนแรกของโลก เป็นผู้วิเศษที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ ในทางทฤษฎีฉันสามารถสร้างสิ่งต่างๆที่ฉันต้องการได้ ถ้าฉันมีมานาและความเข้าใจเพียงพอ ถึงแม้ว่าฉันจะกลายเป็นผู้วิเศษไปแล้ว แต่ฉันก็ไม่สามารถหนีไปจากพวกเขาได้ เพราะพวกเขาฝังระเบิดไว้ในร่างกายของฉัน ทำให้ฉันไม่สามารถขัดขืนหรือต่อต้านพวกเขาได้ เวลาผ่านไปฉันพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่พวกเขาไม่เคยให้โอกาสฉันเรียนรู้อะไรเลย เพื่อที่จะหนีจากการควบคุมของพวกเขา จากนั้นมิสเตอร์ฮีโร่ก็บุกเข้ามาพร้อมกับกองทหารของพวกเขา และทำลายห้องแลบแห่งนี้ ฉันถูกส่งไปป้องกันพวกเขา แต่ฉันสู้พวกเขาไม่ได้ ฉันจึงถูกจับ แต่มิสเตอร์ฮีโร่สงสารฉันก็เลยไม่ได้ฆ่าฉัน หลังจากทำลายห้องแลบแล้ว เขาจึงช่วยนำระเบิดออกจากตัวฉัน ทำให้ฉันได้รับอิสระอีกครั้ง ฉันดีใจมาก ฉันรู้สึกขอบคุณเขา แต่แน่นอนว่าไม่ถึงขั้นบูชาจนไม่ลืมหูลืมตา เขาเสนอให้ฉันเข้าร่วมปาร์ตี้กับเขา และฉันยอมรับเพราะฉันไม่มีที่อื่นให้ไปอีกแล้ว พวกเราอัพเลเวลไปด้วยกัน แข็งแกร่งขึ้นไปด้วยกัน และฉันก็แข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อยด้วย อ่า ฉันอาจจะเล่าข้ามไป คุณอาจสงสัยว่าอะไรคือการอัพเลเวล ในโลกของฉันทุกคนเรียกมันว่าระบบ ตั้งแต่พวกเราเกิดมาคุณลักษณะต่างๆของเรา เผ่าพันธุ์ หรือการเติบโต จะถูกบันทึกเอาไว้ในระบบ ฉันเคยสงสัยว่าระบบมันคืออะไร มาจากไหน ฉันพยายามค้นหาคำตอบ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร ฉันก็เลยยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ต่อมาดูเหมือนว่าฉันจะเริ่มแข็งแกร่งกว่าคนอื่น และมิสเตอร์ฮีโร่ก็ไม่ชอบเห็นใครแข็งแกร่งกว่าเขา เขาเลยสร้างเครื่องมือบางอย่างเพื่อจำกัดพลังของฉันเอาไว้ ซึ่งมันจะทำให้ฉันอ่อนแอกว่าเขาเล็กน้อย แต่สุดท้ายเขาก็ฆ่าฉัน พอตื่นขึ้นมาอีกครั้งฉันก็อยู่ที่นี่ ในทุ่งหิมะที่ไกลออกไป ฉันได้ยินเสียงของหมาป่าคำรามใส่ฉัน ตอนนี้รอบกายฉันมีศพหมาป่าเต็มไปหมด แน่นอนว่าเป็นอย่างที่คุณคิดเอาไว้ ฉันเป็นคนฆ่าพวกมันเองแหละ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งพูดกับหัวของหมาป่าที่เธอเพิ่งฆ่าไป เยี่ยม ไม่ถึงชั่วโมงฉันก็จัดการกับที่นี่ได้ละ เธอบ่นพึมพำขณะยืนขึ้น เธอมีผมสีดำยาวและดวงตาสีฟ้า ผิวของเธอซีด มันทำให้เธอดูเหมือนตุ๊กตา ตอนนี้เธอสวมชุดสีขาวซึ่งพลิ้วไหวไปตามแรงลม เธอสูงห้าฟุตสามนิ้ว แล้วก็อย่างที่รู้กัน ตอนนี้เธอคือภูตหิมะ ชื่อ ชิโร่ เผ่าพันธุ์ ภูตหิมะยังไม่วิวัฒนาการ เลเวล สาม คลาสที่หนึ่ง ภูตหิมะ คลาสที่สอง นาโนแมนเซอร์ เอช พี หนึ่งร้อยเก้าสิบ จาก สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี สามร้อยเก้าสิบ จาก ห้าร้อย เอส ที อาร์ สิบ วี ไอ ที สิบ ไอ เอ็น ที สามสิบ เอ จี ไอ ยี่สิบ ดี อี เอ็กซ์ สิบห้า ดี อี เอฟ สิบ แต้มที่ยังไม่ได้ใช้งาน สิบห้า ค่าเฉลี่ยมนุษย์ผู้ใหญ่เพศชาย ยี่สิบ แต้ม ให้ตายสิ ชิโร่พึมพำขณะนั่งอยู่บนศพ ค่าสถานะที่สำคัญสำหรับนาโนแมนเซอร์นั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าคือ ไอ เอ็น ที เอ จี ไอ ดี อี เอ็กซ์ และ เอส ที อาร์ ขออธิบายเพิ่มเติม เอช พี คือค่าพลังชีวิต เอ็ม พี คือค่าพลังมานา เอส ที อาร์ คือค่าความแข็งแกร่งช่วยให้เธอสามารถยกอาวุธได้ วี ไอ ที คือค่าที่เพิ่มขึ้นทั้งพลังป้องกันและพลังชีวิต ไอ เอ็น ที คือค่าความฉลาด ซึ่งมันจะมอบมานาให้กับเธอ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในการร่ายเวท เอ จี ไอ คือค่าความว่องไว ช่วยให้หลบหลีกได้ดีขึ้น ดี อี เอ็กซ์ คือค่าความชำนาญ ช่วยให้เธอใช้อาวุธได้ดีขึ้น และเปลี่ยนอาวุธได้เร็วขึ้น ดี อี เอฟ คือค่าพลังป้องกัน อย่างไรก็ตาม ด้วยการที่ตอนนี้เธอมีคลาสภูตหิมะเพิ่มเข้ามา ทำให้เธอไม่แน่ใจว่าจะกระจายแต้มสถานะยังไง จากสิ่งที่เธอรู้ คลาสภูตหิมะจัดอยู่ในประเภทมอนสเตอร์ชั้นต่ำสุดที่อยู่ในระดับ E โดยการจัดอันดับจะเรียงจาก E อ่อนแอที่สุดไปจนถึง เอส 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 ซึ่งแข็งแกร่งที่สุด แม้ว่าภูตหิมะจะอยู่ในอันดับต่ำสุด แต่ถ้าเธอพัฒนากลายเป็นภูตหิมะในร่างหญิงสาววัยผู้ใหญ่ หรือที่เรียกว่ายูกิโอนนะ เธอจะถูกจัดให้เป็นมอนสเตอร์ระดับ C ถึง B และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงชอบฆ่าภูตหิมะในร่างเด็ก มากกว่าฆ่าภูตหิมะในร่างผู้ใหญ่ หรือยูกิโอนนะ วงเล็บ หลังจากนี้จะเรียกปีศาจสาวหิมะในร่างผู้ใหญ่ว่ายูกิโอนนะ เพื่อไม่ให้สับสนกับปีศาจสาวหิมะในร่างเด็ก ยูกิโอนนะเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของเวทมนต์ เนื่องจากพวกเขาใช้พลังเวทน้ำแข็ง ซึ่งมันเป็นศัตรูที่น่ารำคาญ เพราะมันทำให้การตอบสนองของคุณช้าลง และทำให้คุณหลับเมื่ออุณหภูมิลดลง จากสิ่งที่เธอเข้าใจสำหรับคลาสปีศาจสาวหิมะ การเพิ่มค่า ไอ เอ็น ที น่าจะเป็นประโยชน์มากที่สุด เพราะมันให้ค่ามานาและเพิ่มค่าความเสียหายเวทมนต์ให้กับเธอด้วย เนื่องจากคลาสนาโนแมนเซอร์เป็นระดับ เอส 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 ซึ่งเป็นระดับสูงสุด ดังนั้นทักษะส่วนใหญ่จึงใช้งานไม่ได้เพราะขาดมานา และค่าความแข็งแกร่งของฉันยังไม่พอ ชิโร่พึมพำขณะดูสกิลของเธอ ภูตหิมะ สกิลที่ใช้งานได้ ระดับหนึ่ง เวทน้ำแข็ง ฟื้นฟูแบบพาสซีฟ ให้พรด้วยน้ำแข็ง คลาสที่สอง นาโนแมนเซอร์ สกิลที่ใช้งานได้ สร้างมีดสั้น อืม ก่อนอื่นฉันจะใส่ สิบ แต้มไปที่ เอ จี ไอ และ ห้า แต้มไปที่ ไอ เอ็น ที ก่อนละกัน แล้วค่อยโฟกัสสถานะอื่นทีหลัง เพราะทั้งสองสถานะนี้สำคัญสำหรับฉันที่สุดในตอนนี้ ทักษะการสร้างมีดสั้นของเธอนั้นใช้มานามากเกินไป ทำให้เธอไม่สามารถสร้างมันได้หลายอัน และควบคุมได้ไม่นาน ดังนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเธอคือใช้สกิลของคลาสภูตหิมะ ระบบ ชื่อ ชิโร่ เผ่าพันธุ์ ภูตหิมะ วงเล็บยังไม่วิวัฒนาการ เลเวล สาม คลาสที่หนึ่ง ภูตหิมะ คลาสที่สอง นาโนแมนเซอร์ เอช พี สองร้อยห้าสิบ จาก สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี สี่ร้อยสามสิบ จาก หกร้อย เอส ที อาร์ สิบ วี ไอ ที สิบ ไอ เอ็น ที สามสิบห้า เอ จี ไอ สามสิบ ดี เอ็กซ์ สิบห้า ดี อี เอฟ สิบ แต้มที่ยังไม่ได้ใช้งาน ศูนย์ เนื่องจากลักษณะของคลาสนาโนแมนเซอร์ ทักษะแต่ละอย่างของเธอจึงจำเป็นต้องใช้มานาจำนวนมาก เพราะมันไม่ได้มีไว้สำหรับให้มอนสเตอร์ระดับต่ำอย่างภูตหิมะ โครก ชิโร่หยุดเมื่อเธอรู้สึกว่าท้องของเธอมันเรียกหาอาหาร เมื่อมองไปที่ซากศพของหมาป่า เธอก็เริ่มน้ำลายไหล มอนสเตอร์กินอะไรเป็นอาหารนะ ฉันไม่คิดว่าฉันเคยได้ยินว่าภูตหิมะเป็นสัตว์กินเนื้อ ชิโร่คิด หืม หรือว่าเป็นหินมานา เธอพึมพำขณะเอื้อมไปที่หัวใจของหมาป่า ฉึก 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 เสียงฉีกเนื้อ เสียงของเลือดและเนื้อดังขึ้นในขณะที่เธอมองไปรอบๆภายในร่างกายของหมาป่า เธอบดขยี้หัวใจของมันและถอนหายใจเพราะไม่มีหินมานาอย่างที่เธอต้องการ มอนสเตอร์เลเวลต่ำอย่างเช่นหมาป่าพวกนี้มักไม่ค่อย drop หินมานา ฮ่า ฉันต้องการอาหาร ชิโร่บ่นขณะกำลังค้นหาหินมานาในซากศพอื่น แต่เธอก็ไม่พบ อ่า ฉันคงโชคไม่ดีจริงๆนั่นแหละ ลืมมันไปเถอะ งั้นก็ เก็บรวบรวม เธอกล่าวและสั่ง เธอกล่าวและเรียกใช้คำสั่งเก็บรวบรวม เพื่อเก็บรวบรวมซากศพของหมาป่า เธอต้องเลือกเก็บรวบรวมเพื่อเก็บซากศพของหมาป่าก่อนที่มันจะสลายไป กลายเป็นมานาในธรรมชาติ ซึ่งหินมานาที่เธอต้องการก็จะหายไปด้วย หืม ชิโร่หยุด เมื่อเธอได้กลิ่นหอมที่น่าหลงใหล แหล่งที่มาดูเหมือนจะเป็นมานาจากร่างหมาป่าที่สลายไป อ่า ฉันกินมานาพวกนี้ได้ ชิโร่ร้องออกมาขณะที่เธอดูดมานาทั้งหมดอย่างรวดเร็วเข้าไปในปากของเธอ แต่มันก็น่าเสียดายเล็กน้อย เพราะเธอตอบสนองช้าเกินไป ทำให้เธอดูดมานาบางส่วนไม่ทันก่อนที่มันจะสลายไป เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังดื่มซุป ทำให้เธอพึงพอใจ เมื่อเธอมองไปที่คลังของเธอ ในตอนนี้มี เขี้ยวหมาป่า สี่ หนังหมาป่า สี่ ดวงตาหมาป่า เจ็ด กระดูกที่แตกหัก สิบ ชิ แค่ของทั่วไปเล็กๆน้อยๆ ฉันไม่ได้เป็นช่างตีเหล็กหรือนักปรุงยานะ ทำไมไม่ drop อาวุธอะไรสักอย่างให้ฉันบ้าง ชิโร่บ่นก่อนจะทิ้งไอเทมพวกนี้และเก็บเหรียญทอง ได้รับ สี่สิบ ดอลลาร์ ดอลลาร์เหรอ สกุลเงินอาเรียไม่ใช่ทองคำ เงินและทองแดงหรอกหรอ ชิโร่บ่นพึมพำเมื่อเห็นสกุลเงินที่ไม่คุ้นเคย หรือว่าบางทีฉันจะเดินทางข้ามเวลาไปในอนาคต ทำให้สกุลเงินเปลี่ยนแปลงนะ ชิโร่คิด เธอมีทฤษฎีอีกหนึ่ง ซึ่งก็คือเธอย้ายมาเกิดในทวีปอื่นของโลก แต่นั่นค่อนข้างไร้สาระ ชิโร่นั่งลงกอดขาของเธอขณะมองไปรอบๆ มันเป็นทุ่งหิมะ แต่เธอรู้ว่าเวลาอยู่ในดันเจี้ยนที่มีความยากระดับต่ำถึงกลาง เธอคาดเดาเช่นนี้เพราะเลเวลที่ต่ำที่สุดของหมาป่า แผนที่ เธอเรียกใช้คำสั่ง ชั้นสองดันเจี้ยนหมาป่าหิมะ ป่าหิมะเหรอ ไม่ใช่ว่าเวทมนต์ของฉันจะอ่อนกว่าบอสหรอกเหรอ ชิโร่กล่าวขณะมองดูแผนที่ แม้ว่าเธอจะใช้คะแนนทั้งหมดเพื่ออัพไปที่คลาสนาโนแมนเซอร์เพื่อใช้งานสกิลมีดสั้น แต่มันก็จะไม่สร้างความเสียหายมากนัก ยกเว้นว่าเธอจะสร้างปืนขึ้นมาแทน ดังนั้นเธอไม่สามารถใช้คลาสนาโนแมนเซอร์ล้างดันเจี้ยนได้แน่นอน ไม่ ฉันเพิ่งได้รับโอกาสครั้งที่สอง จะมาติดอยู่ที่นี่ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเป็นปีศาจหิมะไม่ใช่หรอ หรือว่าฉันเป็นมอนสเตอร์ในดันเจียนนี้ด้วย เธอหยุดโดยไม่รู้ตัว ก่อนที่ฉันจะได้สู้กับบอส ฉันต้องฆ่ามอนสเตอร์ในดันเจียนให้หมดก่อนไม่ใช่หรอ ซึ่งนั่นรวมตัวฉันเองด้วย และแบบนี้ฉันจะออกจากดันเจียนได้ยังไง อ้า ชิโร่ร้องด้วยความหงุดหงิด เธอเพิ่งได้รับโอกาสครั้งที่สอง แต่เธอต้องมาติดอยู่ในเจียนดันเจียนเนี่ยนะ แม้ว่าเสียงของเธอจะดึงดูดพวกมอนสเตอร์ แต่เธอก็ไม่สนใจ เพราะยังไงเธอก็ต้องการอาหารอยู่ดี ดูเหมือนจะมีหมาป่าจำนวนมากมาปรากฏตัวขึ้นเมื่อชิโร่หันไปมองพวกมัน มานี่มาคุณหมาป่า น้องสาวคนนี้เป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวน้อยๆ ไม่มีอันตรายกับคุณหรอก เธอพยายามยิ้มขณะล่อหมาป่าเข้ามาใกล้ๆ ทั้งๆที่เธอยังมีเลือดเปื้อนอยู่เต็มตัว ทำไมพวกมันไม่โจมตีฉันล่ะ ชิโร่คิด ดูเหมือนว่าพวกมันจะระวังอะไรสักอย่าง เธอตัดสินใจหันหลังกลับและก็วิ่ง แล้วก็ทำเหมือนสะดุดกับอะไรสักอย่างแล้วล้มลง ทั้งๆที่บนพื้นว่างเปล่าและไม่มีอะไรเลย ไอ้หยา ฉันสะดุดล้มแล้วฉันจะหนีไปได้ยังไง เธอพูดพลางมองไปที่หมาป่า เฮ้ เอาจริงดิ นี่พวกแกไม่คิดจะทำอะไรฉันเลยเหรอ ชิโร่พูดแล้วลุกขึ้นนั่ง ดูเหมือนว่าเธอจะคิดอะไรบางอย่างได้ เธอโบกมือไปรอบๆแล้วนอนหงาย เนื่องจากพวกแกไม่ต้องการจะโจมตีฉัน งั้นก็ดีเหมือนกัน ฉันจะให้พวกแกเป็นบอดี้การ์ด และนอนพักสักงีบแล้วกัน เธอพูดและปิดตาลง วงเล็บ เอ็ม พี สองร้อยห้าสิบ จาก หกร้อย ในระหว่างที่เธอกำลังรอ เธอได้ยินเสียงเนื้อที่ถูกฉีก ทำให้เธอลืมตาขึ้นมาดูอีกครั้ง เธอเห็นหมาป่าติดกับกับดักที่เธอวางเอาไว้ก่อนหน้านี้ เธอไม่กลัวว่ากับดักพวกนั้นจะไม่ทำงาน เพราะเธอได้ทดสอบก่อนหน้านี้แล้ว มันเป็นกับดักที่สร้างขึ้นมาจากการรวม skill ของเธอ ทำให้มันมีประสิทธิภาพมากกว่าเวทระดับหนึ่งโดยทั่วไป ปัญหาเพียงอย่างเดียวของเธอก็คือมานา ความคิดในการรวม skill เวท เธอได้เรียนรู้ในตอนที่เธออยู่ในปาร์ตี้ของมิสเตอร์ฮีโร่ ถึงแม้ว่าคลาสนาโนแมนเซอร์ของเธอจะไม่ได้เน้นที่ skill เวท แต่เธอก็คิดว่าเรียนรู้เอาไว้หลาย ๆ อย่างน่าจะดีกว่า เผื่อจะมีประโยชน์ในอนาคต หลังจากนั้นเธอก็จัดการกับหมาป่าทั้งห้าตัว สุดท้ายเธอพบหินมานาขนาดเท่านิ้วก้อยในหัวใจของหมาป่าตัวหนึ่ง เธอโยนมันเข้าไปในปากอย่างรวดเร็ว เธอพบว่ารสชาติของมันคล้ายกับขนม เธอเลียริมฝีปากของเธอและอดไม่ได้ที่จะบ่น เพราะอัตราการ drop ของหินมานานั้นน้อยจริงๆ คำสั่งเก็บรวบรวม เธอเรียกใช้คำสั่งอีกครั้ง คราวนี้เธอเตรียมตัวเอาไว้แล้วและจะไม่พลาดมานาสักหยด เธอได้รับไอเทมทั่วไปอีกครั้ง และได้รับเหรียญ ห้าสิบ ดอลลาร์ ระบบ ชื่อ ชิโร่ เผ่าพันธุ์ภูตหิมะ วงเล็บยังไม่วิวัฒนาการ เลเวล สี่ เพิ่มจาก สาม มาเป็น สี่ คลาสที่หนึ่ง ภูตหิมะ คลาสที่สอง นาโนแมนเซอร์ เอช พี สองร้อยห้าสิบ จาก สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี สี่ร้อยสามสิบ จาก หกร้อย เอส ที อาร์ สิบ วี ไอ ที สิบ ไอ เอ็น ที สามสิบห้า เอ จี ไอ สามสิบ ดี อี เอ็กซ์ สิบห้า ดี อี เอฟ สิบ แต้มคงเหลือ ห้า และการเงิน แปดสิบ ดอลลาร์ การอัพเลเวลจาก หนึ่งถึงยี่สิบ แต่ละครั้งจะได้ ห้า แต้ม โดยปกติในช่วงเลเวลที่ หนึ่งถึงยี่สิบ จะเป็นช่วงทดสอบความสามารถในการอัพแต้ม สถานะจะยังไม่เห็นผลชัดเจน แต่หลังจากเลเวลที่ ยี่สิบ ไปแล้ว พวกเขาจะได้รับสกิลในคลาสของพวกเขา หรือเริ่มได้รับสกิล passive แบบต่างๆ ซึ่งจะทำให้พวกเขาควรโฟกัสไปที่การอัพสถานะแบบไหน แต่สำหรับชิโร่ เธอรู้ดีว่าควรจะอัพสถานะอะไร เธอมองไปที่ข้อมูลของตัวเองแล้วพยักหน้า ระบบ ชื่อชิโร่ เผ่าพันธุ์ ภูตหิมะ วงเล็บ ยังไม่วิวัฒนาการ เลเวล สี่ คลาสที่หนึ่ง ภูตหิมะ คลาสที่สอง นาโนแมนเซอร์ เอช พี สองร้อยห้าสิบ จาก สามร้อยห้าสิบ เอ็ม พี สี่ร้อยแปดสิบ จาก หกร้อยห้าสิบ เอส ที อาร์ สิบเอ็ด วี ไอ ที สิบเอ็ด ไอ เอ็น ที สามสิบหก เอ จี ไอ สามสิบสอง ดี อี เอ็กซ์ สิบห้า ดี อี เอฟ สิบ แต้มคงเหลือ ศูนย์ การเงิน แปดสิบ ดอลลาร์ เธอกระจายสองแต้มไปที่ เอ จี ไอ และ เอส ที อาร์ วี ไอ ที ไอ เอ็น ที อย่างละหนึ่ง และเมื่อเธออัพเลเวลเป็นเลเวลสี่แล้ว ค่า เอช พี กับค่า เอ็ม พี ของเธอจึงเพิ่มขึ้นอย่างละ ห้าสิบ แต้มทันที เธอมองไปรอบๆเพื่อหาที่ตั้งแคมป์ชั่วคราว เพราะการตั้งแคมป์ในดันเจี้ยนไม่ใช่เรื่องแปลก แต่จำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับวิธีการตั้งแคมป์อย่างปลอดภัย แต่เนื่องจากขาดทรัพยากร และเธอไม่สามารถหาพวกมันได้ สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจนอนบนต้นไม้ ในขณะที่เธออยู่บนกิ่งไม้ เธอก็มองหาเสาโอเบลิส เสาโอเบลิสเป็นเหมือนกับบันไดที่เชื่อมต่อแต่ละชั้น ทำให้เธอสามารถขึ้นหรือลงไปชั้นอื่นๆได้ เป้าหมายของเธอก็คือดูว่าสามารถออกไปจากดันเจี้ยนนี้ได้หรือไม่ เพราะคลาสของเธอเสียเปรียบ ถ้าหากจะสู้กับบอสของดันเจี้ยนนี้ อยู่ตรงนี้นี่เอง เธอยิ้มขณะที่เธอเห็นเสาโอเบลิส ซึ่งดูคล้ายกับหอคอยตั้งตระหง่านอยู่ทางด้านซ้ายของเธอ หอคอยทำจากวัสดุสีดำและส่องแสงสีเขียวเหมือนไฟนีออน ตามรอยต่อ ทำให้มันดูโดดเด่น เมื่อเทียบกับสภาพแวดล้อมด้านข้างๆ เมื่อแสงเป็นสีแดงหมายความว่าคุณไม่สามารถใช้เสาโอเบลิสได้ แต่ก็มีข้อยกเว้นบางอย่างเหมือนกันที่ทำให้ไม่สามารถใช้เสาโอเบลิสได้ อย่างเช่น ตอนที่คุณกำลังสู้กับบอส ถ้าปาร์ตี้ของคุณไม่ถูกฆ่าตายทั้งหมด หรือบอสถูกฆ่า คุณก็จะไม่สามารถใช้เสาโอเบลิสได้ และยิ่งอยู่ใกล้เสามากเท่าไหร่ แสงก็จะยิ่งเข้มขึ้น ทำให้มอนสเตอร์แถวนั้นดุร้ายขึ้น ดังนั้นการเดินทางไปที่เสาโอเบลิสจึงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนักในตอนนี้ เธอนั่งลงบนกิ่งไม้และมองดูท้องฟ้าที่ไม่มีดวงดาว รัศมีความสงบของเธอทำให้เธอดูลึกลับ ในขณะนี้ราวกับว่าเธอกำลังคิดถึงบางสิ่งบางอย่างอยู่ สิ่งที่ทำให้ผู้คนนึกถึงความหมายของการมีชีวิต ฉันสงสัยว่าฉันจะกินหมาป่าได้ไหม หรือฉันควรจะเอามันมาทำเป็นอาหารแทนที่จะสลายมันแล้วกินเป็นมานา ไม่ดีกว่า เนื้อมอนสเตอร์อาจจะเก็บเอาไว้และปรุงได้แม้ว่าจะไม่มีที่เก็บเพียงพอ ก็สามารถเลือกสะสมของที่ drop จากร่างกายของพวกมันได้ เนื้อมอนสเตอร์บางชนิดเมื่อกินไปแล้วจะให้ buff บางอย่างชั่วคราว ทำให้มีสถานะพิเศษขึ้นมา หรือค่าสถานะบางอย่างสูงขึ้น มีเนื้อมอนสเตอร์บางประเภทที่กินแล้วสามารถได้รับค่าสถานะอย่างถาวร เช่น เนื้อมังกร ที่เพิ่มค่า ดี เอฟ เอส ที อาร์ เอ จี ไอ และ วี ไอ ที นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมทุกส่วนของมอนสเตอร์ระดับสูงจึงมีค่า และไม่ควรพลาดที่จะเก็บพวกมันเอาไว้ แม้ว่าการกินเนื้อดิบจะเป็นอันตรายมากกว่าได้รับประโยชน์ และมอนสเตอร์ที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์ก็มีคุณสมบัติแบบนี้เช่นกัน และดูเหมือนว่ายูกิโอนนะจะทำให้ค่า ไอ เอ็น ที เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้บรรเทาความเครียดสำหรับนักผจญภัยในระดับสูงได้ด้วย ชิโร่ไม่คุ้นเคยเนื่องจากเธอไม่เคยเห็นมนุษย์ที่จับคู่กับมอนสเตอร์รูปร่างมนุษย์ที่อ่อนแอกว่าตนเอง มอนสเตอร์ที่ถูกนำมาใช้งานและได้พบบ่อยที่สุดก็คือเอลฟ์และพวกมอนสเตอร์รูปร่างมนุษย์ แต่ด้วยบางส่วนที่ไม่เหมือนมนุษย์ พวกเธอจึงถูกจัดว่าเป็นพวกกึ่งมนุษย์ และมีสถานะด้อยกว่ามนุษย์ เมื่อชิโร่มองไปที่แขนของตัวเอง เธอก็อดสงสัยไม่ได้ว่ามีใครเคยลองกินภูตหิมะแล้วหรือยัง ผลมันเป็นยังไงบ้าง หากพวกเขาพยายามที่จะกินฉัน ฉันจะแช่แข็งพวกเขาและบดขยี้ซะ เธอคิดด้วยอารมณ์ขันเล็กน้อย แต่เธอก็เข้าใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากเธอถูกจับในขณะที่เธอยังอ่อนแออยู่แบบนี้ หลังจากวางกับดักรอบๆ เธอก็กลับมาอยู่บนต้นไม้และหลับตาลง